สวัสดีครับ พบกับหมอไปนะครับที่ Amara Clinic นะครับ วันนี้อยู่ที่สาขาราชพฤกษ์นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมีเคสมา Live ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเป็นเคสผู้หญิงไทยนะครับอายุยี่สิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับอ่าวันนี้เนี่ยก็คือเขามาดูดขาเนาะอยากดูดขานอกขาในหัวเข่าแล้วก็มาเติมนม แต่ว่าเคสนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเคสนี้เคยดูดมาแล้ว แล้วก็เคยเติมมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอยากให้ดูให้ดูจากตรงนี้ก่อน ก็คือวันนี้ เขาเคยเติมมาแล้วนะครับ แล้วก็เคยดูดกับเติมมาแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าข้างนี้ใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็อยากจะแบบ ขนาดหน้าอกที่แบบใหญ่กว่านี้ เติมดูเต็มกว่านี้นะครับ ก็เลยมาดูด อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเติมที่หน้าอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยจะมีสเปซในการเติมที่มากขึ้นด้วย เพราะว่าเคยเติมมาแล้ว มีเคยขยายมาแล้วนะครับ ก็เคสนี้ใช้เป็น Body Jet นะครับ ก็คือเป็นไขมันคุณภาพดีอยู่เนาะ ไขมันเซลล์ยังดีอยู่ใช้เป็นพลังน้ำนะครับ ก็นุ่มนวล เซลล์ก็ไม่ตายนะครับ เอาเซลล์มาเติมได้นะครับ ที่หน้าอกนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคนนี้บอกก่อนที่ขา คนนี้ก็เคยดูดแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็ดูดออกมาได้ เอ่อ เก้าร้อยเลยเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่หลังทำทันทีนะครับ ที่หน้าอกนะ ว่าหมอเติมตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ข้างไหนต้องเติมมากกว่าอะไรยังไงนะครับ โอเค ดู ดูภาพ before อีกทีนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เคสเนี่ย ตอนนี้ข้างซ้ายจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ เทียบกับข้างขวา นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภาพหลังทำทันทีนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดเลยนะ อ่า โอเค เห็นไหมครับว่าหน้าอกดูเติมเต็มขึ้นมาเลยนะครับ ก็เคสนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าข้างซ้ายใหญ่กว่าหมอเลยอาจต้องเติมข้างขวามากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เติมให้มีเนิน แล้วก็คนนี้อยากให้หน้าอกมันด้านชิดชิดด้านในนะครับ หมอก็เน้นเติมที่ด้านในมากกว่านะ ให้หน้าอกมันชิดนะครับ โอเค ก็เป็นทรงที่สวยงามเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะเติม แต่ว่าก็ต้องเผื่อเรื่องของขนาดที่ยุบลงด้วยหลังจากนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวว่าจะมีเคสต่อไปเคสหนึ่งนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมา Live อะไรนะครับให้ฟังเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ